พระพุทธศาสนาแสดงความจริงของชีวิต แสดงทางปฏิบัติที่จะให้บรรลุความสุขสูงสุดของชีวิต มีวิธีสั่งสอนที่ยึดหลักเหตุและผลว่า ทุกสิ่งเกิดจากเหตุ ผู้ใดประกอบเหตุอย่างไร เพียงใดก็ได้ผลอย่างนั้นเพียงนั้น ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท พระราชทานแก่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 เมษายนแล้วนะคะ ปีหนึ่งก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว 3 เดือนแล้วเริ่มต้นขึ้นเดือนที่
ครับ
4 แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่1 เมษาแต่เดิมเนี่ยเขานับปีใหม่กันวันที่1นะ
ค่ะ
แล้วก่อนจะมาเป็นวันที่1 มกรา
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขาจะนับวันที่13 เมษาใช่ไหมวันสงกรานต์นะฮะนี่ก็เป็นการ
13 ค่ะ
เปลี่ยนจากนับแบบโบราณมาเป็นรูปแบบสากลละ
ค่ะ
นะ
ค่ะแต่ว่าในทางธรรมแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
วันไหนๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของทางโลกวันสำคัญทางโลกที่
อืม
มนุษย์เนี่ยได้เป็นผู้ที่ตั้งไว้นะคะแต่ว่าในทางธรรมแล้วนะคะทุกวันค่ะถือว่าเป็นวันที่
ครับ
สำคัญของเราเป็นวันที่ดีของเราเป็นวันที่เราเนี่ยจะได้ทำในสิ่งดีๆนะคะเอาละค่ะ
ครับ อืม เดี๋ยวเรามีประชาสัมพันธ์ไหมฮะ
มี ค่ะนี่แหละค่ะคือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะให้ลูกหลานหรือตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ฝึกในเรื่องที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะว่าสิ่งอะไรที่
อืม
เข้ามาหาเราเนี่ยนะคะเราจะรับมือ ยังไงก็ปลูกฝังเด็กๆได้นะคะวันนี้เราก็มีกิจกรรมอานาปานสติเด็กสัญจรค่ะมีอยู่ที่เดียวนะคะที่ธรรมสุวรรณาจังหวัดขอนแก่นค่ะจัดขึ้นวันที่ 6 เมษายนนะคะซึ่งตรงกับวันจักรีด้วยก็โทรศัพท์ไปสอบถามกันนะคะว่าเด็กๆต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ ครับ ขอมาที่เรื่องของ คติธรรมจากพระไตรปิฎกนะครับ เรื่องพูดกับเรื่องธรรม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของพูดมากไม่ทำ กับพูดน้อยแต่ทำเรามาฟังในพระไตรปิฎกได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะฮะคนที่พูดถ้อยคำมีประโยชน์แม้มากแต่เป็นผู้ประมาทไม่ทำตามถ้อยคำนั้น ผู้นั้นย่อมไม่ได้มีส่วนแห่งคุณธรรมที่ทำให้เป็นสมณะ เหมือนคนเลี้ยงโค นับโคให้ผู้อื่นแต่ไม่มีส่วนแห่งน้ำนมโคฉะนั้น
ค่ะ
คนที่พูดถ้อยคำมีประโยชน์แม้น้อยแต่ประพฤติตามธรรม ละราคะโทสะและโมหะได้ รู้อยู่โดยชอบมีจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีไม่ถือมั่นในโลกนี้หรือโลกอื่น ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณธรรมที่ทำให้เป็นสมณะนะฮะ
ค่ะ
พูดมากพูดมากไม่ทำไม่ได้ประโยชน์
ค่ะ
นะแต่พูดน้อยเนี่ยแล้วก็เป็นประโยชน์โดยเฉพาะไปละราคะโทสะโมหะเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
แม้เราอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเราก็ต้องใช้การพูดใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้มานั่งคิดว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะเราพูดมากเนี่ยนะ เรามีคนรัก ผู้ใหญ่จะชอบนะเด็กพูดมากเด็กๆนะเด็กพูดเก่งน่ารัก
ตอนเด็ก น่ารัก
พอโตขึ้นเนี่ยอย่างอ้ายนะไม่ใช่ว่าคนอื่นนะ
ค่ะ
เราพูดมากเนี่ย เรามีเงินมาก
ค่ะ
นะแต่พอโตเป็นผู้ใหญ่เลยนะอาวุโสแล้วนะ พูดน้อย มีความสุข
แต่เพิ่งอ่านเจอเหมือนกันนะบอกถ้าเราอยากมีความสุขเนี่ยนะคะ หนึ่งในคนที่เราควรจะเข้าหาเนี่ย
เออ
ก็คือเด็กค่ะ
เออ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีความบริสุทธิ์ความสุขให้เรา
อ้ายเนี่ยเห็นภาพฟ้าใสนะลูกชายอ้ายเนี่ยแหม่มคงได้เคยได้ยินชื่อใช่ไหมเขาอยากได้
ค่ะ ค่ะ
รถบังคับ วินาทีที่เขาเห็นรถบังคับแล้วเขาได้ถือปุ่มเนี่ย เขากระโดดแบบ
ดีใจ
โลดแบบคล้ายๆว่าพูดไม่เป็นภาษามนุษย์เลยอ่ะคือเข้าใจไหมไอ้มานั่งดูเขานะว่าคำว่าจิตเริงร่าที่เป็นสุขเนี่ย อ๋ออภาวะอันนี้เองนะเหมือนเด็กอันนี้มันเด็กอะนะแต่ถ้าเรายังเป็นสุขอย่างในธรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันคงจะมีภาวะอย่างเงี้ยนะ
ค่ะฟ้าใสนะคะ
ฟ้าใสฮะ
ชื่อน่ารักเชียวนะคะ
ฮะเพราะนี่พ่อชื่อฟ้ามนนะ
ขอให้ฟ้าเปิดเร็วๆนะคะ <laughs> ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะก็จะเป็นการพูดคุยกับครูดลนะคะในสัปดาห์สุดท้ายแล้วครูดลก็ได้พูดถึงเรื่องราวนะคะของความตายเราสามารถที่จะพูดคุยได้และเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องของอัปมงคลครูดลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของความมงคลต่างหากเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะความตายก็ต้องมาเยือนอยู่แล้ววันถ้าเราใช้ชีวิตอย่างวันนี้ให้เป็นเพราะการตายของเราก็จะเรียกว่าตายเป็นด้วยนะคะเราไปฟังเรื่องราวของครูดลกันต่อเลยค่ะ
ครับ อืม อืม
งั้นการที่เราทำตัวให้แข็งแรงภายนอกนั่นหมายความว่าเรากำลังพร่องข้างในแต่ถ้าเราทำตัวเติมเต็มข้างในของเราเองจริงๆเนี่ยตัวข้างนอกมันจะค่อยๆเล็กลง
อืม อืม
วิธีการเติมเต็มข้างในเนี่ยควรจะเริ่มจากตรงไหนคะ
ฝึกสมาธิเจริญสติครับเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วเวลาเราฝึกสมาธิเนี่ยมันมีหลายวิธีพยายามเลือกให้เหมาะ สมาธิหรือสติเนี่ยมันฝึกได้ทุกอิริยาบถไม่จำเป็นต้อง ไปนั่ง ในท่านั่งขัดสมาธิอยู่บนอาสนะดูภาพลักษณ์ที่ดีอย่างเดียวแล้วก็บางทีเราอาจจะ
อืม
เขาเรียกว่าฝึกในวิถีชีวิตขณะฟังขณะพูดขณะกินขณะดื่มขณะถ่ายได้หมดเลย
อ
อืม
นะครับ
ืม
อืม
เติมตรงนี้ให้ข้างในถ้าเราไม่ทำนะครับไปรอปีหนึ่งค่อยเข้าคอร์สผมว่าไม่พอ
ค่ะ
ต้นทุนพวกนี้ต้องทำทุกวัน
ผมเนี่ยเคยเล่าให้แหม่มฟังนะคุณดลผมเคยไปคิดไม่ดีกับคนที่เขาแต่งตัวเปรี้ยวๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
ผมไปเจอเขาอ่ะ
ครับ
นั่งเครื่องบินไปอุบลผมก็แต่งตัวไม่รู้จักอะไรวัยของตัวเองเลยมาเล่าให้แหม่มฟังนะอีกแป๊บหนึ่งเขาเดินมาไหว้ผมอ่ะเขาเป็นไฮโซมากของคนเวียงจันทร์นะ
อืม อืม อืม
ฮะแล้วเขาดูรายการธรรมในใจเขา
ค่ะ
โอ้
ปฏิบัติธรรม ผมนี่จิตผมนี่นะแบบ มันบอกเลยว่านี่เป็นธรรมะข้อแรกเลยนะวันนี้นะที่ฉันทำพลาดไปอย่างยิ่งใหญ่ <laughs> คือจิตเราไปคิดไม่ดีกับเขาเพราะแค่เขาแต่งตัว
แล้วพอเขาทำอย่างนี้แล้วจิตพี่อาร์ตก็เปลี่ยนพลิกกลับ
เปลี่ยนทันทีเลยบอกว่าสำนึกผิดสิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยนะสำนึกผิด
อย่างนี้ผม
แต่ถ้าเจอแบบว่ารูปลักษณ์แบบครูดลล่ะคะ
<laughs> อันนี้เราคงเราก็มองในแง่ดีไปก่อนใช่ไหมท่านต้องสมาถะท่านจะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง ต้อง question mark อีกว่า
เออ
ไม่ทุกคนนะใช่ไหมอาจจะเป็น
เออ
ใช่ใช่
ไปได้นะ
ค่ะ
ฮะ
มีคนคาดหวังอะไรครูดลหรือว่าครูดลเองจะต้องแบบสำรวมกายวาจาใจอะไรตลอดไหมคะ
ไม่ครับผมก็เมื่อกี้ยังยืนยันว่าเราเลือกวิธีปฏิบัติอยู่บนวิถีชีวิตจริงของเราเรายัง
ครับ
อืม
ต้องเป็นลูกของแม่
ค่ะ
เรายังต้องเป็นพี่ของน้องเป็นน้องของพี่
ค่ะ
อืม
เป็นลุงของหลาน
อืม
ต้องทำหลายหน้าที่ตัวตนเราก็ต้องปรับไป
ค่ะ
คือจะต้องเป็นคุณครูให้เด็กมหาวิทยาลัย
อ๋อ
จะใส่อย่างนี้ไปน้องอาจจะตกใจ
เออฮะ
ค่ะ
ก็ใส่ให้ชุดเหมือนครูพละ
เออ
ก็มีก็เหมือนกับไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลพยายามปรับเพราะว่า
อืม
ถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นของกลางก็ต้องเป็นของกลางจริง
อืมอืมครับ
ๆครับ
เพราะฉะนั้น คนที่รู้จักครูดลในภาพลักษณ์ของ สอนธรรมะหรือสอนโยคะมาเจอครูดลที่เป็นคุณลุงอยู่บ้านก็จะ
อยู่บ้าน
อืม
เป็นอีกแบบนึงแล้วเขาไม่ตกกระใจเหรอคะหรือยังไง
ใช่ เขาก็เห็นภาพนั้นเพราะว่าเราเปิดเรือนพักใจบ้านครูดลด้วยให้
อ๋อ
อืม
คนเข้ามาที่บ้าน มาทำกิจกรรมกลุ่มย่อยๆเขาก็จะเห็นการแต่งตัวอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เห็นความสบายๆ
อืม
ค่ะค่ะ
อยู่ในฐานะที่เราเป็นแค่เจ้าของพื้นที่แล้วเชิญคุณครูคนอื่นมาสอนมีนักเรียนเขาเข้ามาเราเขาก็เป็นแค่คนต้อนรับแขกของบ้านก็เหมือนคนเจ้าของบ้านธรรมดา
อืม ค่ะ
ก็เลยใส่ชุดธรรมดา
อืม โอ้คุณดลสอนที่สวนโมกใช่ไหมฮะแล้วยังเปิดบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้เป็น
ที่คุณแม่เห็นบอกว่าที่คุณแม่เพิ่งจะ
ใช่
อนุญาต
อันนี้เป็นการเคลื่อนของคุณแม่ครับอยู่วันหนึ่งเนี่ย
เออจะอะไรฮะ ครับ
ถ้ามาบอกว่าอยากทำอย่างเงี้ย ทำที่สาธารณะให้คนได้มาเรียนรู้ เพราะว่าแม่เคยเป็นคนที่มีความทุกข์มากมาก่อน แล้วพอมีคนมาฟัง แค่เนี้ยเขาคือผมได้ไปฟังแม่ <laughs> ความทุกข์ของแม่แม่บอกว่าแค่เนี้ยก็เคลื่อนแล้ว
ค่ะ
แค่นี้ก็ดีมากแล้ว
อืม
อยากให้คนอื่นได้มีโอกาสอย่างแม่บ้าง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาเอาเงิน ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวข้างนอก เดี๋ยวกลับมาก็หมดไปละลายไปกับแม่น้ำแต่ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย แม้เขาตายไปเขาก็รู้สึกว่าจิตเขาเป็นกุศล
อืมค่ะ
นะครับมันยังคงอยู่
ค่ะค่ะเคยกังวลไหมคะว่า
ครับ
เราจะเลี้ยงชีวิต ยังไง
ไม่เคยครับพี่แหม่มก็ถ้าคิดว่าเอาวันนี้ให้รอดพอแล้ว มันก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
อ๋อ
วันนี้จะมีกินครบ3มื้อ ถ้าเรากิน3มื้ออยู่บางช่วงผมกิน2มื้อบางช่วงผมกินมื้อเดียว
ค่ะ
ยังขุดดินได้นะกระดูกงอกทับไขสันหลังขั้นรุนแรงอยู่แต่ยังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติมากๆยังทับอยู่ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ แล้วอาการ
ก็อย่างที่บอกว่าปกติผมควรต้องนั่งวีลแชร์เข็นเข้ามา
ค่ะ
คุณหมอดูฟิล์ม MRI เนี่ยเหมือนคนเป็นอัมพาตนั่นแหละ แต่เราไม่ได้เป็น
เหรอคะ
<laughs> ครับ ก็6ปีแล้วอยู่กับเขาเขาขอดูปีละครั้งว่า ผู้ป่วยแบบนี้ที่ไม่รักษาอะไรเลยสามารถอยู่ได้กี่ปี แล้วอยู่แบบมีคุณภาพด้วยนะผมกลับไปให้หมอดูว่า
อืม
ผมไม่ผ่าตัดผมจะไม่ผ่าตัดแน่นอนจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ต้องผ่าตัดหรอกเพราะว่าคนที่ผ่าตัดมายังไม่ดีเท่าครูดลเลย
อืมค่ะ
<laughs> ผมบอกตรงๆว่าก็ฝึกโยคะภาวนาเลยเป็นที่มาของการแบ่งปันถอดบทเรียนตัวเอง
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าบางที สิ่งที่เราถ่ายทอดผ่านหนังสือเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคน ให้มีทางเลือกเหมือนเรามากขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นทางเลือกในการรักษาควบคู่ไปกับสิ่งที่เขากำลังรักษาตัวเองอยู่เพื่อให้อาการมันดีขึ้นก็ได้
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะคุณเรืองก็มีหนังสือออกมาก็หลายเล่มเหรอคะ
มี2เล่มครับมีบำบัดโรคด้วยโยคะภาวนากับสมาธิพลิกชีวิต
มีสองเล่ม อ๋อก็คือสองเล่มนี้ใช่ไหมคะ
ครับ จะเป็นการถอดบทเรียนในเชิงการฝึกกายแล้วก็ฝึกใจเล่มหนึ่งเน้นการฝึกกายอีกเล่มหนึ่งเน้นการฝึกใจครับ
อ๋อค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ร่างกายของคนเราเนี่ยก็ควรจะสมบูรณ์ทั้งกายแล้วก็ใจ
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะบางคนอาจจะ
ใช่ครับไปด้วยกัน
กายสมบูรณ์แต่ว่าใจพร่องเหมือนที่ครูว่าไว้แล้วก็มาเติมใจของเราให้เต็มกายเต็มด้วยก็จะเป็นมนุษย์ที่ดีมีความสุขนะคะค่ะแต่ถ้ากายพร่องแต่ว่าใจเต็มเนี่ยมันก็พากายได้เหมือนที่ครูดลทำอยู่ตอนนี้เพราะว่าดูแล้วสุขภาพไม่เห็นจะรู้สึกเลยนะคะอ้าย
ใช่ครับ หรือว่าเวลาเรากายเราพร่องเนี่ยแต่ใจเราเต็มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนำไปสู่การยอมรับแม้กายจะไม่ดีขึ้นแต่มันรู้สึกว่าพอก็ได้
ค่ะ